ฟังเสียงครับ นี่ผ่านคอดิจิตอล BOTH Audio Technic นะฮะเดี๋ยวเรามาลองไมค์ด้วย
แสงตะเวนจ้า น้องยืนกลั้นน้ำตาหลบเงา รับมือใหม่สุดเหงา ฮักเฮาบอกคือเก่าแล้ว
อันนี้
อายควงเขามา
Power Amp Bass
ยืนแอกกาดถ่ายรูปหวานแหววน้องลอยเบิดใจ
L 2004 แกกลาง AJ
ย่านบ่เหลือแนว
3000 VZ
เหมือนอายนัดมา หาแต้มบอกลา กัน
แม่ไม่นะ
อาทิตย์ขึ้นก่อนใครในสยาม
เปิดไป
วิวงามงามมือนี้เปื้อนน้ำ
เดี๋ยวให้พ่อไปเฮ็ดมัน
แสงอาทิตย์ส่อง
เปิดไมค์ไป
เปิดเลยเนี่ยโลโลโล
ใส่ มันขึ้นได้คือบ่ขึ้น
นี่ไหมขึ้นลงมา
เอามาจูนขึ้นไหมเลขหยังอยู่หั่น
748
เดี๋ยวเฮ็ดเป็นบ่เนี่ยเอาโชว์ดู
เดี๋ยวกด
นี่ไหน
อ๋อนำกดดูลูก
ว้าอิหยังวะ
กด ขึ้น 748
เอาให้ไหน
โลโล
โลโล check one โล check check one check one two โล 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0โล check check one check one two
หาเต็มสดใส
โล check check one
หมอก ไหล งามตา มีคน
นะ
โล check one two
เอฟเฟกต์
1 2 3 4 5 6 7 8 9 0โล check check one check one two 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0โหล check check one
เสียง ไม่ เอาไหมเรื่อยๆ
โหล check one two check one 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0โหล check one two
ลมหนาวตำหัว ลมหนาวตำ
โหล check one 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0
อ่ะ โอเค อีกตัวหนึ่งกันนะ
ตัวนี้วะ
นี่ครับเสียงไม้นะครับ ไมค์ลอย LD 28D
โล
เปิดไป
โลโล
เอาว่าจูนกัน ให้กับมันบ่เห็นก็ได้สิเปลี่ยน ก็ได้สิเปลี่ยนเนี่ย ก็ได้สิเปลี่ยนช่องครับ ให้กดเปลี่ยนเลยเปลี่ยนสมมติเสร็จ เห็นนะกดเปลี่ยนปุ๊บ พอได้แล้ว กดเซตแล้วก็กดสแกนนี่ครับ พอสแกนปุ๊บนี่ครับเอามาใส่เอาจอเนี่ยครับนี่มาใส่กัน อันนี้ได้แล้ว ลองไม่ก็ได้ กดเซต แล้วก็เลื่อน channel แล้วก็กดเซตแล้วก็กด NYNC เดี๋ยวมาแท็กครับ แล้วมันสิหากัน เนี่ย เห็นกันละง่ายๆ เอาเรามา
โลเช็ค
โหล check one check one two 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0โหล check one check one two โหล1 2 3 4 5 6 7 8 9 0โหล check one check one two
ได้ปั๊บเอาผม เอาขั้นต้นกับประมาณนี้
1 2 3 4 5 6 7 8 9 0
กับมันฮอนแหลมไปก็แค่เอาแหลมลง ครับเอาโอเค
โหล check one check one two
แต่ว่ามีเขาออกกลางเดียวเด้มันออกว่าทอกัน
1 2 3 4 5 6 7 8 9 0
ข้างนึงออกเบา นี่สังเกตเบื้องนี้ก็ได้เอาแม่นะ
โหล check one check one
จนพอปัญหา น้องเลยต้องมั่งสัญญา
โหล check one
เข้าวิวาห์แบบว่าใจขาดคือ
ไม่รู้เป็นน้ำยังวะ
ดี
Check one two
สีน้องได้แต่ลี
Check one two
ฟังแอล
ไปห่วมไปหอดไปถึง ชาตินี้ได้ลีเหตุใจ
เอาโอเคเสียง
โหล check one
เสียงกินๆเลยครับ